กระแยง ป๊าดผักกระแยงงามแท้งามอ่ะ
อยากยังมาปลูกผักกระแยงนะนะ ครับ ขนมไอ้นี่เนี่ยผักกระแยง
มะเขือแล้วแซ่บได้มันพลอยเพียงนี้
เขาเอามาใส่อันนั้น เอามาเฮ็ดแจ่วกินหั้นนะ เขาว่าบ่ถืก คือจั่งพวกนางโอมันเฮ็ดกินมันมัก อืมหอม หอมมากเลย เมนูนี้ฮ้องว่า โอด เมนูของแม่
โอ๊ตใบบอน
เฮ็ดมาจากใบบอน ตากแห้ง แช่ใส่น้ำเกลือ
นับเข้ามา
นำเข้ามาแล้วจะเอามานึ่ง นึ่งแล้ว
นั่นก็บ่ดนคือจังอันบอน
นึ่งจักนาที
โอ้นั่นก็ หลายนาทีอยู่เปิดด้วยเย็น
โอ้ สุกแล้ว
มันเย็นแล้วมันเสียละมันเสียเขาจะถุงเขาตู้เย็น
ไม่ใช่เปิดไฟสิ
กินมันได้ออกพรรษา
เนี่ย หนึ่งหนึ่งหม้อใหญ่เลย สุกแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็เอามาตำแจ่วโอดจ้า ตำใส่เนื้อปลาแซ่บๆ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ อันนี้ก็เป็นหน่อไม้ส้มจ้า หน่อไม้ส้มนี้ ได้หน่อไม้สดมาจากสวนหน้าค่ะ แล้วเพิ่นก็เก็บมาให้แม่เฮ็ด เอาไว้กินเบิดทั้งปีเลยเด้อจ้ะเด้อ เยอะมากๆเลย เป็นเมนูถนอมอาหารหน่อไม้ เฮ็ดแล้วก็แบ่งปันให้ญาติพี่น้องกินจ้า ปีนี้หน่อไม้ได้หลายหลายค่ะ แม่เราก็เอามาเฮ็ดหน่อไม้ดองเนาะค่ะเนาะ เอาไว้กินเป็นปีพู้นละจ้า ขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะ